สวัสดีครับ ผมตัดก็มารายงานพิเศษครับต่อสายตรงไปที่ฮิวสตันรัฐ Texas ซึ่งเป็นรัฐที่กำลังเจอกับวิกฤตน้ำท่วมใหญ่อันเกิดจากเฮอริเคนฮาร์วีซึ่งบอกว่ารุนแรงที่สุดในอย่างน้อย สิบ ปีครับ คุณหมอทรงพลมาลากร คุณหมอคนไทยอยู่ที่นั่นครับ คุณหมอทรงพลขณะนี้กำลังอยู่ข้างหน้านะครับ จะรายงานให้เราทราบครับ ตอนนี้สวัสดีครับคุณหมอทรงพลครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมอตอนนี้อยู่ข้างนอกเลยเหรอนอกนอกที่พักเลยเหรอครับ นี่อยู่เห็นภาพของ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เห็นภาพของผลพวงจากเฮอริเคนฮาร์วีหนักๆเลยนะครับ เป็นยังไงครับที่นั่นที่ฮิวสตันครับ
อ๋อ ก็ปีนี้นี่เอ่อเหมือนกับว่าเป็นเยอะกว่าทุกครั้งนะครับแล้วก็ไม่เคยจะเจอเหตุการณ์อะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับ
ครับ ครับอืม
ก็ เหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับ
ครับ ที่มองว่าความเสียหายที่เกิดนี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนที่รัฐ Texas เลยนะครับ
ครับผม
อืม ครับ ล่าสุดนี่มีคนเสียชีวิตและมีคนนี่ไม่มีบ้านอยู่ที่พักอาศัยยังไงครับ
เอ่อคนเสียชีวิตเท่าที่ทราบนี่ยังเอ่อมีคนหนึ่งคนนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีที่พักอาศัยนี่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ครับ ครับ
ที่นี่เขาเปิดเอ่อเปิดศูนย์เอ่อกู้กู้ภัยนะครับให้คนเป็น
ครับ
shelter นะครับให้คนไปอยู่เอ่อแล้วแต่ว่าเราพักอยู่ที่ไหนเขาก็จะประกาศทางทีวีว่าถ้าคนอยู่ตรงนี้แล้วที่บ้านมีปัญหาน้ำไฟไม่มีแล้วก็อาหารไม่พร้อมมีคนบาดเจ็บเนี่ยหรือมีคนป่วยต้องการ
ครับ อืม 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 อืม
การดูแลทางการแพทย์เนี่ยเขาให้ไปที่
ครับ
shelter ใกล้ๆนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นโซนไปครับว่าโซนไหนให้ไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ครับ shelter ก็คือที่พักฉุกเฉินนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็น
ครับ
หอพักเป็นโรงเรียนหรือเป็นสถานที่สาธารณะต่างๆใช่ไหมครับกางเรียกว่ากางเต็นท์ชั่วคราวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับบางเอ่อบาง shelter ก็จะเป็นเอ่อ community hall นะครับ
ครับ
บางอันก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นเหมือนกับโรงเรียนเก่าอะไรเงี้ยนะครับอืมเป็นโรงเรียนครับผม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปอยู่กันในอาคารนะครับ
อืมครับ
ฮะ
เห็น
อืม
ภาพแต่ละภาพนี่น่ากลัวมาก เช่นว่าคนแก่เอ่ยเด็กๆเอ่ยอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมหนักกว่าจะออกมาได้ ก็ลำบากลำบนเหลือเกินครับ
ใช่ครับเอ่อคือวันนี้เนี่ยนะครับเท่าที่เห็นที่ที่เห็นจากภาพนะครับ
ครับ
คืออันนี้คือ
อันนี้ให้ดู
บ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับคลองเป็นเป็นทางระบายน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางระบายน้ำนี่เขาทำมาประมาณหกเดือนนะครับทำใหม่เพราะตอนแรกเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้
ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่งเพิ่งเสร็จเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเหมือนกับว่าเพื่อที่จะเอ่อ
อืม อืม
เพื่อที่จะต้อนรับไอ้เฮอริเคนนี้เลยนะครับเพิ่งเสร็จหมาดๆนะครับ
อ๋อแล้วถ้าตั้ง แล้วตั้งรับเฮอริเคนเพราะว่ารู้ล่วงหน้ามานานแค่ไหนครับว่าไอเฮอริเคนฮาร์วีเนี่ยจะมา
ฮะ คือ คือจริงๆฮาวินี่เพิ่งทราบกันนะครับแต่ว่าจริงๆฤดูนี้ตั้งแต่มิถุนายนจนถึงพฤศจิกของทุกปีนะครับเป็นเป็นฤดูเฮอริเคนของฮูสตันอยู่แล้วครับ
ครับ อืมครับแต่ว่าจุดที่คุณหมอทรงพลอยู่นี่อาจจะโดนน้อยหน่อยใช่ไหมเพราะว่าผมได้เห็นข่าวป่า
ฮะ ครับ
Texas ฮิวสตันเมืองอื่นๆนี่หนักกว่านี้เยอะเลยนะ
ครับโดนน้อยหน่อยครับแต่ว่าจริงๆวันนี้นะครับคือระดับน้ำจริงๆแล้วนะครับอันนี้นี่คือคอสะพานนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆระดับน้ำเนี่ยลึกลึกตามปกตินะครับมันจะเตี้ยกว่านี้เยอะมากข้างล่างเนี่ยเป็นที่วิ่ง
อ๋อ
วิ่งเล่นได้นะครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้นี่คือน้ำมันเต็มมาจนถึงคอสะพานน่าจะ
อ๋อครับ
ลึกเป็นเกือบเป็นสิบเมตรนะครับจากตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วก็วันนี้นี่ระดับน้ำลดลงแล้วเห็นสะพานนะครับเมื่อวานนี้ระดับน้ำนี่สูงขึ้นมาจนถึงเกือบ
ครับ อืม ครับ
มิด
ครับ
มิดต้นไม้นี่นะครับจนท่วมเข้าอพาร์ตเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นมวลน้ำมหาศาลมากครับเมื่อวานนี้วันนี้นี่ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะครับ
อืม ครับ มหาศาลครับ ครับเพราะว่าข่าวที่ออกมานี่บอกว่าไอ้ความเสียหายก็ดีฝนที่ตกลงมาก็ดีเนี่ย
ครับ
unprecedented เลยแปลว่าไม่เคยมากขนาดนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับครับไม่เคยครับ
อืม อืม
เยอะมากครับ
เยอะมากแล้วก็ก็อืม
คือจะให้ฝนตกยังไงเนี่ยไม่เคยที่จะท่วมเลยถนนนะครับ
ครับอืม
แต่เมื่อวานนี้นี่ท่วมขึ้นไปเยอะมากเลยนะ
บ้านพังกันเป็นแถบๆเลยนะครับ
ฮะ เป็นอุตลุดเลย
อืม
บ้านพังอุตลุด
ครับครับ
ฮะ
คุณหมอทรงพลไปไปเรียนด้านมะเร็งลำไส้นะครับที่ Anderson Cancer Center ที่ฮิวสตันนะครับเป็นหมอผ่าตัดมะเร็งใช่ไหมครับคุณหมอเรียนมาเรียนที่นี่หรือว่ามาเสริมความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดมะเร็งครับ
มามาเรียนเสริมความรู้เรื่องการผ่าตัดมะเร็งนี่แหละครับ
ครับอยู่ที่อยู่ที่กรุงเทพนี่อยู่ที่ไหนครับ
ครับ โรงพยาบาลจุฬาครับ
อ๋อแล้วก็ไปเชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งลำไส้เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็เอ่อ
อ่ะ
แล้วก็ Anderson Cancer Center นี่อยู่ที่ฮิวสตันที่นี่เลยแล้วก็เจอกับภัยพายุนี่ไหมครับ
เอ่อเจอครับ เอ็ม ดี Anderson Cancer Center นี่เคยเคยมีสถานการณ์ที่ครั้งครั้งที่แล้วนี่ปีสองพันห้านี่ก็หนักอยู่นะครับ
ครับอืม
จนหลังจากหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เขาก็เริ่มที่จะตระหนักว่ามันมันอันตรายมากนะครับตอนนี้
อืม ครับ
เอ็ม ดี Anderson เนี่ยมีโรงงานปั่นไฟฟ้าของตัวเอง
อ่า
ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าว่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับอืม
ครับอืม อืม อืมครับ
ครับ
เขาเปรียบเทียบ
อืม
แคทรีนา จะจำได้ไหมครับคราวนั้นที่ พายุแคทรีนาที่
ครับ
สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งนี้เขาเปรียบเทียบกับครั้งนั้นได้ไหมครับ
ครับ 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 ได้เลยครับ
อ๋อเหรอ
ผมว่าผมว่าน่าจะน่าจะใกล้เคียงกันมากนะครับ
อ๋อ
การการครับ
อืมนะ
คือ คือที่นี่เนี่ยเวลาเขาเขาเตือนภัยมาก่อนนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อต้นอาทิตย์ที่แล้วนะครับเริ่มได้รับอีเมลแล้วก็จากที่ทำงานนะครับแล้วก็
ใช่ อืม
จาก จากเอ่ออพาร์ตเมนต์เองเขาก็จะบอกว่าจะมีพายุหนักเข้านะฮะเราให้เตรียมอะไรบ้างให้ตุนน้ำให้ตุนอาหารยังไง
ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ให้เติมน้ำมันให้เต็มนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องที่จะต้องเก็บไว้ในบ้านมีอะไรบ้างนะครับเขาก็เขาก็บอกหมดทุกอย่างนะครับ
อืม ครับ ครับแล้วชาว
ก็ที่นี่ค่อนข้างดีครับการเตือนภัยก็
อืม
ก็ก็ก็บอกล่วงหน้ากันหน่อยนะครับที่ที่ข้อที่ดีอีกอันนึงก็คือเขาจะมี
ครับ
message นะครับ
ครับ
เป็นแบบ alert แบบว่าเข้าโทรศัพท์ของทุกคนในเมืองนะครับว่า อยู่อยู่โซนนี้ให้ปฏิบัติตัวยังไง
อ๋อ
ให้ให้อพยพเมื่อไหร่หรือว่าให้อยู่ในที่ตั้งนะครับหรือว่าตรงนี้กำลังจะมีพายุเข้าหรือว่าจะมี
อ่าฮะ ครับ
flash flood มีจะมีจะมีน้ำท่วมหนักวิ่งเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกฮะแล้วให้หาที่กำบังอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อืม ครับแล้วต้องตุนอาหารกันเลยใช่ไหมครับ
ฮะ ตุนครับเพราะว่าจริงๆอาหารนี่เริ่มอาหารอาหารนี่สำคัญมากนะครับนอกจากอาหารก็คือน้ำสะอาดนะครับสำคัญมากแล้วก็เอ่อ
อืม อืม อืม
อาหารเนี่ยหมด หมด โดยเฉพาะอาหารแห้งนะครับ
ครับ
หมดตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับหมดเชลฟ์หมดเลยครับ
โอ้ โอ้โห
อาหารแห้งหมดเลยอาหารกระป๋องขนมปังอะไรเงี้ยครับหมดครับ
โอ้ ครับอืมและในภาวะที่ตอนนี้ผู้คนที่เอ่อตุนอาหารไม่ทันก็ดีหรือว่าติดอยู่ในบ้านก็ดีหรือว่ามาเอ่อหลบภัยอยู่ก็ดีเนี่ยอาหารการกินเขาทำยังไงครับ
คือคืออันที่หนึ่งนะครับถ้าเขาประกาศว่าทุกคนจะต้องอยู่กับที่
อืม
คนที่มีอาหารพอแล้วให้อยู่กับที่เท่านั้นนะครับเพราะว่าออกมาเนี่ยบางคน
ครับ
บางคนพยายามจะหนีแล้วก็ขับรถออกมาแล้วก็ไปตายกลางทางหมายถึงว่ารถตายกลางทางเพราะน้ำมันท่วมอันนั้นหนักกว่า
โอ้ โอ้แย่เลย หนักเลย
แล้วก็พอน้ำท่วมหนักมากแล้วก็ติดอยู่ในรถบางทีติดกันทั้งคืนเลยนะครับ
โอ้โห
อืมแล้วก็ต้องเอาเฮลิคอปเตอร์อะไรไปช่วยกันอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โห อืมอืม
ทีนี้คนที่เอ่อ บริเวณที่น้ำท่วมหนักมากนะครับแล้วก็ต้องขึ้นหลังคากันนะครับ
ขนาดนั้นเลย
ที่นี่เขาก็จะมีเฮลิคอปเตอร์ ทั้งเมืองนี่มีประมาณยี่สิบกว่าลำนะครับเพื่อที่จะบินลาดตระเวนว่าใครอยู่บนหลังคาบ้าง
อืม อืม
นะครับแล้วก็
อืม
แล้วก็หย่อนของมาให้หรือว่าดึงคนขึ้นไปนะครับ
อืมอืมครับ
อืมให้ไปรวมกันที่ shelter นะครับ
ครับนี่วาดภาพไม่ออกเลยนะอืม
แล้วก็ ใช่ครับผมอยู่อพาร์ตเมนต์ก็โชคดีหน่อยเพราะว่ามันมันอยู่ชั้นสูงนะครับอยู่อยู่ชั้นสี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะนะครับ
อืม ครับ อืมอ่าแล้วไปทำงานได้ปะ
แต่ชั้นหนึ่งนี่ก็โดนเละเลยครับ
เหรอถ้าชั้นหนึ่งนี่โดนเละเลยเหรอท่วมเข้าไปข้างข้างในเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับมีมีการ
อืม
มีแบบคนถ่ายรูปมานี่
โอ้
ของเขิงนี่ลอยเลยนะครับ
ใช่ใช่ผมเห็นภาพนี่น่ากลัวมากมีภาพโดรนที่ถ่ายจากข้างบนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเจอสึนามิพัดเข้าไปบ้านพังกันเป็นแถบแถบจริงๆเลยครับ
ชั้นหนึ่ง ใช่ใช่ครับใช่ครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมอืม อืมวาดภาพไม่ออกเลยว่าอเมริกาจะเจอภาพอย่างนี้บ้านเราเจอน้ำท่วมเมื่อเร็วๆนี้ที่สกลนครหลายจังหวัดเนี่ย
นะ ครับ
ก็ยังไม่แย่เท่ากับที่ผมเห็นภาพของฮิวสตันและก็เมืองอื่นๆของรัฐ
ครับ
Texas ทีเดียวนะครับ อืม
ครับหนักครับ
อืม
ฮะแล้วก็ ลูกเด็กเล็กแดงที่ที่แบบว่า เอ่อเคลื่อนย้ายกันไม่ทันนะครับ
ครับ
ก็ก็ก็ค่อนข้างหนักในข่าวทีวีนี่ก็มีคนไปติดอยู่กลางถนน
อ่าฮะ
ในบนไฮเวย์นี่ระดับน้ำสูงถึงไฮเวย์เลยนะครับ
โอ้
แล้วก็รถไปไม่ได้แล้วก็แล้วก็เด็กอะไรก็ติดกันอยู่บนบนไฮเวย์นะครับต้องต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ไปช่วยกันนะครับ
อืม อืม ครับครับผมเห็นตัวเลขล่าสุดนี่ตายเพิ่มมาเป็นห้าคนแล้วก็แน่นอนคนที่ไม่มีบ้านอยู่อาศัยเนี่ยสี่ห้าแสนคนละ
นะ
และที่อยู่ใน shelter ใน
ครับ
shelter หมายถึงว่าต้องมีที่พักพิงฉุกเฉินเนี่ยก็สามสี่หมื่นคนละขณะนี้เฉพาะในในฮิวสตันกำลังครับแต่ว่าทั้ง Texas แต่รัฐนี้โดนหมดเลยเกือบทุกจุดของรัฐเลยใช่ไหมครับ Texas นี่
ใช่ครับเอ่อตรง ที่ที่พายุมันขึ้นจริงๆนะครับมันขึ้นทางตอนใต้ติดกับอ่าวเม็กซิโกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรงนั้นนี่โดนหนักเลยนะครับตรงตรง Bay Area เนี่ยครับ
อืม ครับ
โดนโดนหนักนะฮะแล้วก็ตัว ฮุสตันเองที่ตรงกลางเมืองเนี่ยโดนน้อยหน่อยแต่ก็เยอะมากนะครับเพราะว่า
อืม
ตัวตัวพายุมันหมุนแล้วก็โค้งเข้าตัวเมืองโดยตรงนะครับ
ครับ
ก็ ปกติแล้วเนี่ยมันเคยมีเฮอริเคนบ่อยครั้งนะครับแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันก็หมุนลงทะเลหรือหมุนวิ่งไปทางอื่นนะครับแต่คราวนี้นี่มันวิ่งเข้าเข้าตรงๆตัวเมืองก็
ครับ อืมอืม อืม
โดนกันหนักเลยฮะ
ครับประชาชนทั่วไปพอใจไหมกับการช่วยเหลือของทางการเร่งด่วนพอไหมเร็วพอไหมกว้างขวางพอไหมครับ
ครับเอ่อโดยทั่วไปก็ก็ ค่อนข้างพอใจนะครับ
ครับ
คือเนื่องจากว่าอันที่หนึ่งคืออย่างที่อย่างที่กล่าวไปก็คือเขามีเฮลิคอปเตอร์วนตลอดแล้วก็คอยช่วยเหลือนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็การแจ้งข่าวก็ก็ค่อนข้างที่จะไวนะครับเพราะว่า
ครับ
อย่างเอ่อเขาก็จะให้สายด่วนนะครับมาเบอร์สายด่วนมาแล้วก็ใครที่โทร nine one one ไม่ติด nine one one เขาก็จะโทรกลับนะครับ
ครับอืม
แล้วก็เบอร์สายด่วนนี้เขาก็จะโทรกลับนะครับแล้วก็เขาก็จะบอกว่าทางทีวีกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยตลอดเวลาว่าให้ทำอะไรยังไงแล้วก็แล้วก็
ครับ อืม อืมอืม
เอ
อืม่
อ ให้ปฏิบัติตัวยังไงบ้างเช่นการโทรศัพท์ให้โทรยังไงให้รวมกลุ่มกันยังไงแล้วโทรกันทีเดียวยังไงบอกแจ้งตำแหน่งตรงไหนอะไรนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
เขาก็จะบอกอย่างนั้นที่ดีที่สุดก็คือมันจะมี message ที่ว่านะครับจะแจ้งเตือนแบบ เป็นเป็นเสียงพิเศษนะเหมือนเหมือนเสียงหวอเลยครับต้อต้อต้อดังๆขึ้นมาว่าตอนนี้ทอร์นาโดกำลังจะเข้าใน
เออ อ่าฮะ
area ที่อยู่อยู่
อ่าฮะ
ให้ต้องหา shelter ต้องหาที่กำบังยังไงอะไรอันนี้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
อันที่ค่อนข้างมีการถกเถียงกันก็คือเรื่องว่า จะจะควรจะเคลื่อนย้ายหรือไม่เคลื่อนย้ายควรจะบอกตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับอันนี้ค่อนข้างที่จะมีการถกเถียงกันอยู่ว่า
อืม
ควรจะบอกเร็วกว่านี้ไหม
อืม
แต่คนก็จะมีมีมีคนที่เขาเถียงกันว่าเออถ้าสมมุติว่าบอกเร็วแล้วคนทั้งหกล้านคนวิ่งออกจากเมืองแล้ว
เออฮะ
ยิ่งออกไปเบียดกันข้างนอกแล้วน้ำท่วมถนนคนตายยิ่งหนักกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ่า ประชากรรัฐ Texas ใช่ประชากรรัฐ
อืมก็
Texas ทั้งหมดนี่มีกี่สิบล้านคน
เอออาจจะเกือบเกือบสิบล้านนะครับ
ใช่ใช่ทั้งทั้งทั้งรัฐนี่นะครับแล้วที่น่าสนใจคือ
ครับ อ๋ออ๋อ
ครับ
เอ๊ะทั้งรัฐผมไม่แน่ใจนะครับแต่ฮูสตันตัวฮูสตันเองเนี่ยก็หกล้านแล้วครับ
ครับ เฉพาะฮิวสตันใช่หกหกเจ็ดล้านคนเลยนะครับแล้วก็เป็นเมืองศูนย์กลางศูนย์กลางธุรกิจด้วยศูนย์กลางของสถาบันต่างๆมากมายเลยใช่ไหมครับฮิวสตันเนี่ย
ครับหกจุดห้าล้าน
เป็นเมืองเป็นเมืองสัง
ใช่ครับเอ่อเอ็ม ดี Anderson ที่อยู่นี่เป็นก็เป็นโรงพยาบาลมะเร็งที่ดีที่สุด
อืม
ในโลกเลยนะครับขึ้นแรงอันดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ เอ็ม ดี Anderson Cancer Center Houston นี่นะครับ
ครับ ครับ
เรื่องมะเร็งนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยใช่ไหมครับอืม
ครับครับ อ่าก็ครับที่เขาจัดอันดับกันปีนี้นะครับ
แล้วก็เจอกับวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้นี่ปฏิบัติการการทำหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งนี้มีอะไรชะงักไหมครับ
คือคือทุกคนเขาก็เขาก็มีคนทำงานอยู่ข้างในนะครับ
ครับ
ส่วนคนที่เข้าไปไม่ได้ก็คือเข้าไปไม่ได้ก็คนที่อยู่ข้างในก็คงคงทำงานกันไปไม่ไม่มีปัญหาขนาดนั้นนะครับ
อืม ไม่มี อืมฉะนั้น
ไม่ได้มี
เรื่องไฟฟ้านี่โรงพยาบาลไม่มีปัญหาเพราะว่ามี
ครับ
generator ของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับเขามีแพลนแบบใหญ่เริ่มเทิมเลยฮะ
อืม ครับแต่ว่าไอ้ชาวบ้านทั่วไปล่ะ
ฮะ
ไฟฟ้า ดับไหม กับบริการสาธ
เอ่อในบริเวณที่ผมอยู่ไม่ดับนะครับแต่ในบริเวณที่ห่างออกไปนะครับตรงแถวแถวทางใต้ที่ติดกับทางที่พายุเข้านี่ครับดับฮะ
อืม เออ
แล้วบ้านเละหมดเหมือนกันครับ
เออเออครับอืม
ครับ
แล้วก็การทำนายอาการนี่จะอย่างนี้อีกกี่วันครับจะผ่านไปไอ้เฮอริเคนนี่จะผ่านไปวันไหนครับ
เออ คือเขาตีว่าสักประมาณวันพุธนะครับฝนจะตกหนักเรื่อยๆจนถึงวันพุธนะครับ
อืม โอ้นี่มันนี่มันเพิ่งวันจันทร์นะ
คือ ใช่ครับใช่ครับเขาก็ยังแต่ว่าผม
อ่าฮะ
ดูด้วยตัวเองนะครับบริเวณที่ผมอยู่นี่ตกน้อยลงนะครับ
ครับอืม
เพราะว่าเมื่อวานนี้มืดฟ้ามัวดินแล้วระดับน้ำก็ลดลงนะครับผมเข้าใจว่า
อืม อืม
เออ มันคงเป็นช่วงพักนะครับแล้วก็ให้ระบายน้ำกันนะครับ
อืม อืมอืมครับก็เอ่อเอ่อเห็นว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะบินมานี่มาอย่างครับ
ครับ เอยังไม่เห็นนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็นข่าวนะครับ
ผมเห็นผมเห็นทวิตเตอร์ของประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเนี่ยกำลังเตรียมตัวจะไปเยี่ยมที่ Texas ดูว่าคนที่กำลังลำบากลำบนอยู่กับวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อืม
ครับครับอ๋อฮะ
อืม น่าเท็ก
ก็
Texas นี่
ฐานเสียงใหญ่ของเขาก็อยู่แถว Texas ครับ
ใช่ไหมฐานเสียงก็ใหญ่อยู่แถวนี้นะเขาต้องมานะ อ่าฮะ
ครับครับต้องมา คิดว่าต้องมา
อ้าวอ้าวแต่ว่าจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็ดีจอร์จบุชก็ดีก็คือ Texas เหมือนกันนี่
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอ่า
<laughs> เมืองนี้มีแต่
อ่า
คนดังอยู่ครับ
<laughs> คนดังอยู่
ครับ
อ่าฉะนั้นดูดูภาพรวมแล้วนี่อ่าลำบากแน่และกว่าจะฟื้นได้ก็คงใช้ระยะเวลาพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
โรงเรียนก็โรงเรียนก็ประกาศปิดยังไม่ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับ
อืมอืมครับแต่ถนนหนทางล่ะถูกตัดขาดไหมครับคุณขับรถออกไปไม่ได้แล้วมั้ง
นะ ครับ ขับรถไม่ได้ครับคือขับรถออกไปนี่ค่อนข้างอันตรายเมื่อคืนนี้ประกาศเคอร์ฟิวไม่ให้ออกจากบ้านนะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าถนนสายไหนเนี่ยถูกถูกน้ำท่วมหนักบ้างนะครับถ้าออกไปจะโดนน้ำพัดกันอุตลุดนะครับ
อ่า ใช่ ครับอืม
เพราะฉะนั้น คือแต่เขาพยายามที่จะอัปเดตในในรายการทีวีนะครับ
ครับ
ในรายการทีวีก็จะมีขึ้นเป็นแผนที่ของของเมืองนะครับแล้วก็มีถนนทุกเส้นนะครับ
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วก็ถนนเส้นไหนแดงเขาก็จะขึ้นมาไว้ให้ดูนะครับว่าตรงไหนที่มันแดงแล้วตรงไหนที่ยังเขียวอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
อืมอืม อืมครับ ชุมชุมชนคนไทยที่ฮิวสตันได้มีการประสานช่วยเหลือกันยังไงบ้างบ้างครับ
ครับ โอ้ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ติดต่อกับ
ครับชุมชนคนไทยครับ
คนคือก็ติดต่อกันทางไลน์นะครับทุกคนก็ไม่ได้มารวมตัวกันอะไรอย่างนั้นนะครับทุกคนก็หาอยู่ในที่ปลอดภัยในที่ตั้งของตัวเองนะครับ
อ่าฮะอืม ครับ อืม ครับ
นะ
คนคนไทยเยอะไหมครับที่ฮิวสตัน
นะ เยอะอยู่นะครับ
ใช่
เยอะอยู่
อืม
ครับ
เพราะว่ามีร้านอาหารไทยไม่น้อยนะครับฮิวสตันเนี่ยอืม
ใช่ครับร้านอาหารไทยอร่อยเยอะครับนะ
ใช่ <laughs> แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ไปทำอะไรนอกจากร้านอาหารไทยนี่ที่คุณหมอเจอเนี่ยอ่าทำอะไรกันบ้าง
เอ่อ ส่วนใหญ่ก็ถ้าถ้าเป็นเป็นมันเป็นบริษัทน้ำมันนะครับที่นี่บริษัทน้ำมันเยอะนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็คนก็จะคนที่เป็นวิศวะก็จะมาทำงานในบริษัทน้ำมันคนที่เป็นหมอก็ทำงานตามโรงพยาบาล
อืม ครับ
นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเสิร์ฟอาหารทำเปิดร้านอาหาร
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับเรียนเรียนหนังสือที่นี่ยากไหมครับเป็นเรียนหมอต่อเนี่ยที่นี่เรียนยากไหมครับเทียบกับเมืองไทยเรา
เอ่อ ยากครับมันยากที่ระบบความคิดนะฮะคือเขา
อือฮะ
คือการเรียนของเขามัน การท่องจำมันเป็นเป็นเรื่องรองน้อยมากนะครับการการเรียนส่วนใหญ่ก็คือทำยังไงให้มันดีขึ้นหาอะไรใหม่ๆ
ครับ ปฏิบัติ ครับ
เพราะงั้นระบบความคิดของเราจะถูกจะถูกเขาปลูกฝังใหม่นะครับก็ก็คือคือวิธีการเรียนแบบของเขามัน
ครับอืม
มันคือการหาของใหม่นะครับ
ครับหมายความว่าเขาจะใช้วิธีคิด
อืม
critical thinking ไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียวละแล้วก็โดยเฉพาะ
ครับ
ในภาวะของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสำหรับวงการมะเร็งเนี่ยมันมีผลต่อการสิ่งที่เราเรียนมาในเมืองไทยแล้วก็มาเจอเองนี่ มันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับมันมันท้าทายเราเยอะไหมครับ
ครับ เยอะครับเอ่อการรักษามะเร็งต่อไปอนาคตคงจะเปลี่ยนอีกเยอะนะครับ
ครับ
การการใช้เซลล์ เภูมิกันภูมิคุ้มกันของเราเองในการกำจัดเซลล์มะเร็งนะครับ
ครับ
ก็ก็ทุกคือในยุคต่อไปนะครับการการเอาพวกนี้
ครับ อืม
มาใช้ในทางคลินิกเนี่ยจะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับอืม
อัน การการตรวจพบคัดกรองที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับเออ
ครับ อืม หมายความว่าหมายความว่าเทคโนโลยีใหม่การวิจัยค้นพบใหม่เนี่ยจะทำให้การรักษามะเร็งได้ผลดีขึ้นนะครับในอนาคตอันใกล้หรือว่าป้องป้องกันได้มากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม อืม
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับครับอ่าครับเอาละคงจะต้องเดินเหินแล้วก็สัญญาณก็คงไม่กระชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าขอบคุณคุณหมอทรงพลมากครับที่รายงาน
ครับผมครับผม
สดมาจากฮิวสตัน Texas นะครับมีอะไรถ้าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงยังไงผมจะรบกวนโทรศัพท์ไปเพื่อที่จะต่อสายรายงาน เพิ่มเติมแล้วก็อัปเดตสถานการณ์ด้วยนะครับ ครับ
ครับยินดีครับผม
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ คุณหมอทรงพลมาลากรครับหมอนัทชื่อเล่นเป็นหมอผ่าตัดมะเร็ง มาเรียนเพิ่มเติมเรื่องมะเร็งลำไส้ที่ เอ็ม ดี Anderson Cancer Center รัฐ Texas ที่เมืองฮิวสตันเมืองฮิวสตันนี่ดังนะครับเรื่องแพทย์ แล้วก็แน่นอนถ้าใครติดตามก็จะรู้ฮิวสตันก็เป็นที่ตั้งของสถานียิง จรวด ของสหรัฐอเมริกามายาวนานครับอย่างที่คุณหมอทรงพลบอกนะครับว่า เอ็ม ดี Anderson Cancer Center เนี่ยเป็น โรงพยาบาลและเป็นโรงเรียนหรือเป็นโรงเรียนแพทย์ทางด้านมะเร็งอันดับต้นๆของโลกทีเดียวครับฉะนั้นคุณหมอทรงพลที่ไปเรียนต่อที่นี่หรือว่าไป เสริมความรู้ที่นี่น่าจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งก็บังเอิญมาเจอพายุใหญ่ เฮอริเคน ฮาร์วีครั้งนี้ก็เลยทำหน้าที่เป็นนักข่าวพลเมืองให้กับเรานะครับผมก็เลยขอให้คุณหมอวิเคราะห์รายงานให้ทราบเพราะว่าที่นั่น ข่าวตลอดเวลาสองวันที่ผ่านมาเกี่ยวกับความเสียหาย ที่คาดไม่ถึงรุนแรงหนักหน่วงที่ Texas นี่ สื่อของอเมริกันไม่รายงานเรื่องไหนแล้วครับเรื่องนี้อย่างเดียว ล่าสุดนี่คนหลายแสนคนไม่มีที่อยู่ครับ และ สามหมื่น คนเนี่ยต้องมีที่พักพิง เร่งด่วนพิเศษ ยอดคนตายตัวเลขก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ห้าคนเป็นอย่างน้อยละแต่ว่าแน่นอนยังต้องตรวจสอบในทุกจุดของรัฐ Texas กันต่อไป ที่น่าสนใจก็คือว่า ทางใต้ของอเมริกาที่ติดกับ Texas เนี่ยก็คือเม็กซิโก เม็กซิโกพอเห็นอเมริกาทางใต้ของอเมริกาประสบภัย อุทกภัยใหญ่หลวงอย่างนี้ก็ออกประกาศออกมาเลยครับว่าพร้อมจะช่วยเหลือคนอเมริกันนะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน ก็ไม่ทราบว่า โดนัลด์ทรัมป์จะรู้สึกเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีไหมที่ให้ประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเยอะเนี่ยต้องมาช่วยในขณะที่ทรัมป์เองยังนั่งอยู่ที่ทำเนียบขาวทรัมป์บอกว่าจะบินไปเยี่ยมเยียนผู้ที่รับภัยจากที่ Texas ครั้งนี้แต่ว่ายังไม่เห็นครับ แน่นอนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนอเมริกันบอกว่าไม่เคยเจอไม่เคยเห็นว่าหนักหน่วงได้ขนาดนี้ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ต่อสายตรงถึงฮิวสตัน Texas รายงานโดยคุณหมอทรงพล ให้พวกเราทุกคนได้รับทราบนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม คืนนี้สามทุ่ม คุณวิชามหาคุณซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เกาะติดสอบสวนตั้งแต่อยู่ปปช ว่าด้วยเรื่อง จำนำข้าวเนี่ยแหละครับที่มีผลนำไปสู่การตัดสินของศาลที่จำคุก อดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์สี่สิบสองปีสามสิบหกปีแล้วก็อีกจำนวนหนึ่ง สี่สิบปีก็มี ตามลำดับความร้ายแรงเลยนะครับคืนนี้สามทุ่มครับ คุณวิชามหาคุณจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเรื่องนี้ ตอนค้นหาข้อมูลตอนสอบสวนนี่ จนกระทั่งศาลเห็นหลักฐานแล้วตัดสินตามนี้นี่มีที่มาที่ไปอย่างไรเบื้องหลังจริงๆครับ เบื้องหลังที่หลายๆท่านอาจจะไม่เคยทราบฉะนั้นคืนนี้ติดตามสุทธิชัย live สามทุ่มอย่าพลาดเป็นอันขาดถ้าต้องการรู้ว่าเรื่องนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรจนกระทั่งกลายเป็นคดีประวัติศาสตร์อีกคดีหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับอีกสักครู่มาเจอกันครับ